ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง SOMNEWS YouTube กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเล่นตะกร้อเช่นเคยนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเราจะมากันเย็นนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับสำหรับการออกกำลังกายแล้วไม่มีคำว่าเย็นไปนะครับ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแสงก็จะน้อยลงไปนะครับอุปสรรคในการเล่นมีไหมมีนะครับเพราะว่าพอแสงน้อย ทำให้เวลาเดาะตะกร้อเนี่ยนะครับเราจะมองลูกไม่ค่อยเห็นนั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะมีปัญหามากเลยนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผมก็เล่นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับก็จัดไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้นั้นนะครับผมจะสามารถเดาะได้มากขึ้นกว่าเดิมไหม นะครับแล้วก็ มีเขาเรียกว่าท่าทางต่างๆนะครับแข็งแรงมากขึ้นหรือเปล่านะครับเดาะได้ดีกว่าเดิมไหมนะครับไม่เป็นไรนะครับจะเดาะได้มากได้น้อยอย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะครับช่วงของการพักของผมคือช่วงตก นะครับแล้วก็มาหยุดคลิปนั่นเองนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเดาะกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็หมดแรงแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็ต้องหาอะไรทำนิดนึงนะครับนั่นก็คือการโยนตะกร้อเล่นนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นการโยนออกมาอ้อมด้านหลังนะครับเป็นการฝึกข้อมือนะครับแล้วก็พักไปในตัวด้วยนะครับเป็นการใช้ร่างกายให้ครบทุกๆส่วนนั่นเองนะครับใครว่างๆก็ลองเล่นดูได้นะครับ มาดูลูกนี้นะครับก็จะเป็นลูกถนัดของผมนะครับนั่นคือลูกเข่านั่นเองนะครับการเดาะด้วยเข่านะครับ เดี๋ยวมาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ในการลงคลิปตะกร้อเราก็จะไม่ลงกันยาวมากนะครับ ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ ช่วงท้ายนี้นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับ มาออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง นั่นเองนะครับ จะออกมากออกน้อยนะครับ ขอให้ได้ออกนะครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายเราจะสุขภาพดีนะครับ ออกซิเจนนะครับเข้าไปเลี้ยงร่างกายได้ดี ร่างกายกระชับนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเรานั่นเองนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ